แป๊บ โอเคอัดคลิปแล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดคลิปหรอก เดี๋ยวหัวข้อคลิปมันก็จะรู้เอง
โอ้ยเรา เดี๋ยวเขายังก็บอกเองโอเค วนมาทางไหนมาทาง
วางวางตรง
นี้
วางตรงไหนอะ ไม่ไม่มีเสียง
โอ้ยเริ่มมาเริ่มเข้าเลยเหรอ
ไม่มีเสียงเพลงด้วย ห่วย ทำไม่ทันไง ทำไม่ทัน
จอนทำไม่ทันเหรอจอน ทำไมกวนสลัมเบอร์ตรงนี้ไม่ได้วะ
น้ำ
เกม เอ้าทำไมไม่เหมือน ที ดี เอส วะแบบวางตรงนี้ได้เลยเนี่ย
ตรงไหนนะ
ตรงเนี้ย วางไม่ได้ในมือถือวางไม่ได้ในมือถือมันกดวางยาก
ตัวอะไรวะเมื่อกี้กันระเบิด
ไอ้มันชื่ออะไรนะมันชื่อสลาว สลาวนะ
แม่งก็คิดว่าเสียงเพลงประกอบ พี่งงตั้งแต่ในในในเดอะจีแหละว่าทำไมมันไม่มีเพลงประกอบวะ เพลงประกอบหายไปไหน ทำไม่เสร็จ อย่าว่าแต่ทำไม่เสร็จอะเพลง Elite Boss ยังทำไม่เสร็จเลย
โหดเกินเนี่ยจนจนขี้เกียจ
หน้าปกก็ไม่มีด้วย มีแค่โมเดล
เออเรื่องตัวอะไรอะอะไรเนี่ย
skeleton
skin เหรอ skin ใหม่เหรอไม่หมายถึงไอ้โบ๊ทอะ
ใช่ skin
skin ใหม่เหรอ
skin ใหม่ หน้าไม้ยิงกลได้ กูเพิ่งเคยเห็น หน้าไม้แต่ง
กูก็เพิ่งเคยเห็นนะ
หน้าไม้แต่ง จริงๆวางจริงๆควรวางตัวเล่นมอบสเตอร์นะ แต่ว่า ไอพวกนี้มัน
เห็นแล้วนะ
ไอพวกโอ Elite Elite Mode มีกันอันนี้แล้ว
เราโหดเกินไป
มันมีกันกระสุนแล้ว เป็นเวลามากกว่าเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วที่ Elite Mode ไม่ ไม่เคยมีตัวไหนกันกระสุน แต่กันแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกันเถอะแบบนั้น
กันทำไมกันทำไมอ่ะ แต่พูดตามตรงนะที ที ดี เอส อ่ะแบบการกระสุนมันไม่ได้มันมันไม่ได้กัน ที ดี เอส อ่ะใช่ปะ
ใช่ มันก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี
ลอง มีสักอย่างปะ โอเคละของกูเด็ดม็อบสตี้
โอเค ชิบหายแล้วแม่ง
อ่ะฮะหา
โอ้ ชิบหาย
Do something I don't have anything I have
ไม่ ไม่เป็นไร
มีอะไรช่วยได้มีอะไรช่วยได้
เลือดฐาน ไม่เป็นไร เลือดฐานมีเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่สลับเบอร์มันเอาสายล่างสายบนนะบอย
สายล่างมองเห็นผีสายบนเน้น
ทางมองเห็น
สายบนเน้นตีหมู เน้นตีหมูเยอะๆ
อย่าเปิด
เอาอีเวนต์มาให้กูดิ
ว่ามันหมดไป
เงินกูจะหมดแล้วเนี่ย เอาอีเวนต์มาให้กู
เออที่จริงเราตายหาใช่ไหม ว่าตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บตังค์วางเสือนั้นไป
วางอะไรอ่ะ
เพื่อนก่อมันเอ่ยวางเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ จะได้ผมวางดีเจก่อนนะ
แล้วแต่
ผมวางเฮลิคอปเตอร์ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยกูดูทรงแล้วน่าจะไม่ไหว
ใช่
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เยอะเลยแหละ Elite Mode ยากขึ้น จะแค่ไหนวะ
ตามฉันมาตามเฮลิคอปเตอร์กัน ไม่รู้ว่าตอนนั้นกูคิดอะไรอยู่แล้วทางทางที่กูซื้อกูได้จะน้องมากูได้จะน้องมาแบบกูเอามาซื้อดิกูเอามาซื้อเฮลิคอปเตอร์กูมา
กูลืมใส่ skin Golden Juggernaut อันใหม่มา มีพ่อมดด้วย
ไม่เป็นไร
มีพ่อมด มีการ
กูเหี้ยอะไร
กูไม่รู้ แต่ที่แน่ๆมันลดมันลดจะมันลด speed การโจมตีพี่ลง กันกระสุนไม่เป็นแต่กันเลเซอร์เป็น
ไม่ควรเอง กูเหี้ยอะไรนะ โคตรแมนอ่ะ
ไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันหลุด ไม่รู้
แต่ด่านนี้ก็ไม่ใช่ได้นะด่านเนี่ย
ทางวนเยอะ
ใช่ปะ
ใช่ ทางวนเยอะ
มันมันไม่ได้ แต่ตอนนี้ผมไม่อยากเห็นสิ่งนี้ผมไม่อยากเห็นสุดก็โทรศัพท์กูบัก คอมพิวเตอร์
ปรับระยะไปก่อน
ผมบัฟได้ปะ
แล้วแต่อยากบัฟก็บัฟไม่บัฟก็ไม่ไม่บัฟก็ไม่เป็นไร
ใช่ผมบัฟ เออตัวที่อะไรหลุดอ่ะ
กูเก็บตังวาง
เดี๋ยวผมจะ
วาง Golden Juggernaut แล้ว
โอเคเดี๋ยวผมจะได้ผมจะได้อัพเออเป็นขั้นสมาธิก่อนนะใช่ไหม เก่ง โอเคผมจะปล่อยไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
โอ้ มันเอาตัวละครจาก Tower Battle มาอีกแล้ว
เออเอาสายล่างก่อนเอ้ยโทรศัพท์เป็นอะไร
โอ้ ชิบหายแล้ว
หาย ที่หายละที่หายละ
ตัวเฮียนี่เลือดเป็นพันเลย
ที่หายที่หาย
นี่ Elite Mode
มันมันหนาจังวะ
นี่ Elite Mode จริงไหมเนี่ย ทำไมมันยากกว่า ทำไมมันดูเหมือนยากกว่า Expert อีกวะ
เกี่ยวผมนั่นแหละ ไอ้เปิดตอนช่วงแรกๆมันยังชิวอยู่นะแต่ช่วงหลังนี่ไม่ชิว
อันนี้แม่งช่วงอันนี้ช่วงต้นอันนี้ช่วงต้นไม่ชิว
ดูสิช่วงหลังมันจะขนาดนี้ผมเนี่ย
ช่วงหลังๆจะชิวไหม
ไม่รู้ อ๋อว่าตัวเสร็จกับเกียร์กู แต่ดีจีนี่เขาตรงนั้นเขาตรงที่เอามันก็ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมน้ำก็ยังเป็นเรนเจอร์เหมือนเดิม
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ดีเจอ่ะ
Ranger เหรอวะทำไมพี่มันยังเป็น skin นี่เลย
ไม่ตรงนั้นมันเป็นหน้าหน้าตรงที่อัพอะตรงรูปรูปตรงที่อัพอะมันจะเป็น layer เลย
อ๋อ กูก็คิดว่าอะไร เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยอะไร
เออแต่อันนี้ไม่ชัวร์นะ นี่อะไรนี่คืออะไรนะนี่คืออะไร
โอ้ Elite Mode แม่งเยอะเกินอ่ะ เยอะจัด
โอ้เข้าใจเข้าใจแล้ว Elite Elite Mode มันมันเน้นตัวเยอะนี่หว่า
แม่งเลือดก็เยอะด้วยนะ อย่าอย่าสาบ
เรื่องไม่น้อยนะเว้ยมึงตัวมึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
อย่ามาสาบใส่กูดิ อย่ามาสาบใส่กูดิว่าวิสาจ
ไอเกียรติอยู่ปีศาจ ไม่ดังต้องมีอะไรหรือมีอะไรให้สนใจไหม
มีมีสนใจอยู่แต่ลองไม่ใช้ก่อน
ไม่ใช่จะบ้านดังมีกูไหมเฮ้ยไม่ดังมีกูอ่ะ
ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย ตัวมีแต่ตัวแปลกๆที่ไม่เคยเห็น
อาเชอร์อาเชอร์อาเชอร์
มีแต่พวกแนวยุคกลางทั้งนั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันตัวปลาขอดมันมันชื่ออะไรนะสเปียร์แมน
ไม่รู้
มันสเปียร์แมน
ไม่รู้อ่านไม่ทัน เนี่ยเราขาดตัวสเปซอ่ะ
อ๋อไม่ทันอันนี้อะไร
เราขาดตัวสเปซ มีสแลมมาที่สเปซ
เออแค่นั้นแหละแล้วตัวอื่นก็ขี้หมา
เอา
ลูกน้องโกลเด้นมอนสเตอร์ช่วยเราได้ไหมโอเคมันตายห่า
ไม่ดีเจต่างหากวะดีเจสายบนอยู่ไหนวะดีเจ
อ๋อค่อยอัพอันนั้นอยู่น่ะ ค่อยกำลังอัพแบบเออนี่ระเบิดอยู่
ไหนวะมันชื่อว่าอะไรวะ ชื่ออะไรไม่รู้มองไม่เห็น
มันคล้ายๆตัวโมเทนในทีเด็ดอ่ะ
ใช่ มันเหมือนมอลเทนเลย
เอาแบบ
แต่ว่าไม่น่ามีร่างใหญ่ ถ้ามีร่างใหญ่ก็จะเล่นยังไงนะขนาดร่างเล็กก็เลือดเป็นพันนะ โอ้
โอ้โหเป็นอะไรโอ้ย
เราต้องการสแลมเมอร์สายบนน่ะ กด buff เลย กด buff
เขายังกดไม่ได้
ทำไมวะ skill ยังไม่ได้ up อ่ะ
กดได้แล้ว
โอ้ มันเยอะอะไรขนาดนี้วะ มันเยอะ
โอ้เบเกอร์เบเกอร์
โอ้มันเยอะเลย
เบเกอร์ที่โม
มันเยอะ
กดโมดิพายเล่นเราแล้วมาเราตายหาแล้วหมดไอ้โอ้โห โอ้คาถาเวทมนต์อีกแล้ว
ใช่คาถาเวทมนต์แต่รอบนี้มีคนรู้เต็ม
ไม่
What the อะไรวะเนี่ย What the
อัพอัพสแลมเมอร์โอ้ยเชี่ยเลย
อะไร
เดี๋ยวมึงยุคกลางไม่ใช่ทำไมเป็นชื่ออย่างนี้วะเอ้ยเดี๋ยวมึงน่าคุณคุณน่ามาในตัว มันตัวอะไรนะลืมชื่อมัน
หมาป่า
ไอ้ตัวที่มันแตกได้ไอ้ตัวที่มันตัวแตกได้ตัวแต่ว่ามันเกิดใหม่ ตัวที่มันชื่อตัวอะไร
อ๋อไอตัวในนิวเคลียร์นะ สองหัว Mini boss มา
บ้านกูมันจะ
wave ไหนวะ นี่ไงกูเพิ่งพูดเลยว่ามันจะมีมันจะมีตัวยักษ์ไหมแม่งมีจริงๆด้วย มี กูยักษ์ไหม
เป็นไรมันมีสแลมเมอร์ตามตัวนึงแล้วสายล่างนะ พูดอย่างนี้นะหนึ่งสแลมเมอร์สายล่าง แต่มันยังไม่พอ
ไม่ยังไม่ตายวะเลือดเป็นหมื่นโอ้
เราต้อง เราต้องพูดไปหรอกว่าเออมันจะมีแบบตัวใหญ่มามันถึงมีตัวใหญ่จริง
ใช่แต่ว่ามันไม่ได้แข็งแต่ว่ามันไม่ได้แข็งเป็นหินมันตัวแตกเลย
แตกเลยอะไรแตก
ไม่ต้องรู้ดีกว่าแหละ
เนี่ยแตก แตกว่าไม่รู้เนาะ
โกลเด้น
นี่
ต้องมีแล้วป่ะโกลเด้นบาแลก
คือพูดได้มาอะไร ไม่โอ้นี่เองนี่นะลูกไม่ได้อาจจะมีเอ็มพีเข้ามาในอนาคตเชื่อป่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยว
มีสิทธิ์เสื้อแค่สองเปอร์เซ็นต์
ไม่เข้ามาจริงอ่ะ
เข้ามาจริงนี่แม่งเหมือนก๊อป ที ดี เอส มาเลย
หัวพ่อเลยหัวพ่อเลย เราจะมาทำอีกเกมแบบ
กูใช้ air strike ไปแล้วอ่ะใส่พวกนี้มันไร้ผลเหมือนเดิมอ่ะ
อย่าง ยากเลย
ตัวแตกมา
สรุปว่าเลือกสามล้านหรอกูร้องเลย
เงี้ยว บอสไอเปิดก็ล้านกว่ากว่าละ โมเดลเฮียนี่ก็มองไม่เห็นด้วย
เออตัวนี้สี่ห้าแสนตัวละสี่ห้าแสน แล้วเราโง่กับสี่ห้าแสนไหมเชื่อกูปะ
อาจจะใช่
โอ้ยคนบ้านกูจะตกแรงนะ
What the
ตัวเหี้ยอะไรกันอ่ะ
ดูหาเลยวะ
ลูก
ไอรอนไอรอนบอสซันไอรอนบอส
ลูกมึงอ่ะลูกไม่แล้วมึงอ่ะเอาทุบเลยหัวปลาขวาได้เฮ้ย มันต้องการมีดิกแล้วมีดิก
วางอยู่
มีดิก
medic วางอยู่ตลอดเนี่ยแหละ
โอ้ยหมา
medic อยู่ตลอดเนี่ยแหละไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะไม่วาง กูรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีแน่นอนพวกที่โจมตีลูกน้องโจมตีได้แล้วเอาลูกน้องเอ็กแล้วเอาลูกน้องเอเลดมาด้วย
สงสัยจอนทำไม่ทัน
เนี่ยคนขี้เกียจ โกดหยุดล่องหนได้ไหมกูอยากรู้กูอยากเห็นโมเดลมึงอะ
บอกว่ามาไอ้
อะไรวะเนี่ยเยอะอะไรขนาดนี้วะ ตัวแตก
ตอนนั้นตอนนั้นไอ้ขาวอะ
กี่ตัววะเนี่ย ทำไมมันออกมาเรื่อยๆเลยวะ
ที่ตัว
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เป็น ยายกูเล่นกันเยอะใช่ไหม
งานไปถึงห้ารวยเลย
โกสายล่างเป็นไงวะโกสาย
อีตัวนี้
แล้วมัน
ว่า จบแล้วนะเดี๋ยวกลับมา
ทำไมสกรีนมันดูเหี้ยอย่างวะ
ก็จะกลับมาได้ความรู้สึกว่าพี่ไปปิดหน้าต่างมา ฝนมันตก
ไปล่องหนไปก่อนเลย เยอะโว้ย มีแต่พวกสแปมทั้งนั้นเลย Golden Monster กูก็ยืนเรียนกันตรงนี้หมดเลยอะ หมดเลย โอ้เวฟบอส
จะบอลชี้ท่านผู้ชม
โอ้ สองตัวสองตัว
โอ้
สอง สอง
เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอา ไม่ได้ไม่ได้
คิงกับควีนนี่คือควีนใช่ไหมเนี่ย นี่คือ
กับปีแล้วเนี่ย แสดงว่าหมดที่มันยังยุคกลางใช่ไหมเนี่ย
เสกลูกน้องโกลเด้นออกมาเสกลูกน้องโกลเด้น กูทำไมในรูปปกมาดูเท่ ทำไมพี่ดูในรูปปกรูปปกมันดูเท่กว่าในนี้วะ มาดู ในนี้มันดูห่วยไปไหน คิงจะหลุดแล้วคิงจะหลุด เรียบร้อยคิงแตก
แตกอะแตกเลยตัวตัวสลาย
The fuck
แล้วกูหาฟังไม่เจอ
เฮียอะไรวะเนี่ยเฮียอะไรวะ นี่ไงมีเสียงเพลงแล้ว นี่ไงมีเสียง เพิ่งเอามาใส่เนี่ยนะเพิ่ง นายกูว่าแม่งมีตัวบินจริงด้วยดีนะที่เอาเฮลิคอปเตอร์มา ฮะใครโทรมาเนี่ยทำไมเสียงมันดูเบาจังวะ ใครโทร แป๊บเปลี่ยนเสียงโทรศัพท์เป็นเสียงลำโพงกัน โลโลโลได้ยินไหม ทำไมไม่ได้ยินวะแป๊บนึง อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย กิ้งกือ เหี้ยกิ้งกือกิ้งกือ ชิบหายเร็วชิบหายเร็ว ชิบหายเร็วชิบหายเร็วอันนี้ชิบหายของเทชิบ ชิบ
อย่าทำแบบนี้คือ
โอ้ไม่ต้อง ชุกชีวิตขึ้นมา แม่งมีตัวบินด้วย
ไอ้ไอ้คุณเจ็บไอ้ผู้กดที่มีเรื่องขออัพแบบนี้ก่อน
แม่งมีตัวบินด้วยได้รู้คำตอบแล้วว่าแม่งมีตัวบิน
ตอนที่เราอยู่จอไอพีก่อน
บิน และตัวที่กูเอามาตัวที่บินได้มีแค่สองตัวและตัว monster แม่งแพงด้วยไม่ได้อัพสายล่างมีแค่โกดเท่านั้นที่ตีบินได้ทั้งสองสาย เตรียมตัวกด buff อ่ะแม่งมีมังกรมังกือด้วย แม่งกูเห็นคำว่าโดนนี่มังกรเป็นโดนตั้งแต่แรกเลยเหรอวะ แล้วแม่งเสียงเพลงก็หายอะไรของมึงเนี่ย อะไรของ กูงงว่ะ
ไม่น่าโทษ
โอเคมันตายแล้ว
เฮลิคอปเตอร์สามตัวช่วยชีวิตเราเลย
นี่มันเฮียอะไรวะเนี่ยนี่มันเฮียอะไร แต่ว่า
เออ ไม่ยินเสียง
ใน Elite Mode นี่มันทุบบ่อยนะตัวหานี่เนี่ย แต่ว่าแม่งไม่แรงแต่ว่ามันไม่แรงมาก
damage น้อยมากต้องเตรียมการอัพของในนี้
อะไรเนี่ย
จบไม่เท่าไหร่วะ
คน จักรนอตล่างตายกับเดียวกันเนอร์ล่างตายไม่มีไม่มีสายบนเลยไม่ไม่มีสายล่างเลยเหรอวะ
ที่ว่าจะจบมันจะจบไม่เท่าไหร่วะ
ไม่รู้ เมื่อกี้เห็นบอกสามหก ตัวเขาอาจปัดขึ้นไปก็ได้ สับวางโกดก่อน ไม่วางไม่ได้สแลมเมอร์ล่างตาย นี่เป็นตัวละครผู้หญิงตัวที่สองที่กลายเป็นร่างตาย
แทงเหรอแทงในทีนี้เหรอ
What the อะไรวะเนี่ยอะไร What
แทงแทงมันแทงนะโดนแทงแทงในทีนี้เหรอ
โอ้ เดี๋ยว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 โอ้โห ไถ่โกลเด้นมอบสเตอร์เป็นนาเลย
มันแปลกๆแล้วเกมเกมเกมร้อนโอ้ยโดนโดนกัน
กูยังไม่ได้เต้นเฉยๆอีโมดกูลืมใส่
นี่อัพเออแก้จะอัพไปแล้วเอาทำไมตามโอเคอัพไปแล้ว เดี๋ยวไปล้างตัง แล้วก็ว่าไอ้พวก
โอ้เว็บสามสิบสี่จบ ปิดเลยกู ทำไมคือต้องมีตัว spawn ตัวนี้ด้วยวะ กูเกลียดมากเลยตัว spawn ตัวเนี้ย
โอ้ตัวมันจะให้เคลียร์
เอาลูกน้องเก่าๆจากเอเลดมาใส่
ตัวมันทำให้หนักไม่เกลียด
วางหมอก่อน เตรียมเอาไว้ ถ้าเป็นแบบนี้จริง Elite จะยากกว่า Expert อีกนะเนี่ย
อ้าวบอสเลยสามแสนห้าคนปั๊บคนยาก
ทำไมตัวมันใหญ่ขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไร ไปกินอะไรมาวะ กินอะไร
ที่
กินอะไร
ผมว่าคนละเพื่อนผมด้วย
โอ้ อันนี้ท่าใหม่ อันนี้ท่าใหม่เพิ่งเคยเห็น แล้วแม่งเสร็จ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบ เออ ต้องวางสายล่างเลยกู เออ ไอหานี่อากาศเลเซอร์ได้อีกนี่นะ ตัวใหญ่
เวลานี้ พี่เอาก็บัตรของเราดิทำได้เลย
มีแต่ตัวใหญ่ขึ้น แต่ว่าความสามารถก็เพิ่มมาแค่อันเดียวเองมั้ง แค่เสกลูกน้องเยอะ โอ้ กระจอก เดี๋ยวไปใหม่คลิปหน้า